ค่ะ วันนี้เป็นวันเก็บผลผลิตของสวนอีกวันหนึ่งนะคะ ว่าจะหยุดวันนี้ เมื่อวานนี้ทำไผ่ซางหม่นนะคะ วันนี้มาเจอไผ่สวยสีทอง เอาไว้ไม่ได้แล้วค่ะ ขุยมะพร้าวแห้งหมดเลย พอต้นไหนที่แห้งนะคะ เราเผลอไปมันตายค่ะ ก็เลยเอาไว้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าเกิดรากเต็มถุงแล้วก็กินน้ำในขุยมะพร้าวจนหมดแห้งนะคะ มีตายไปสองสามต้นนะคะ ก็เป็นสี่ห้าหกตุ้มนะคะ เสียดายมากเลย ก็เลยต้องรีบจัดการต่อเนื่องในวันนี้นะคะ เป็นวันอาทิตย์นะคะ ก็ต่อด้วยการตัดชำไผ่สวยสีทองนะคะ ของสวนแปลงกล้าพันธุ์ไผ่บุรีรัมย์บีแบมบูค่ะ ก็กำลังทยอยตัดลงมานะคะ จากกอที่เราเคยเอาภาพให้ลงวิดีโอให้ลงนะคะ ตอนก่อนหน้านั้นสักประมาณเดือนนะคะ ที่เราเคยลงคลิปวิดีโอให้ดูนะคะ ที่เราตอนช่วยกันของสาวแหล่นะคะ ของทริปสาวแหล่ อันนี้ก็กำลังทยอยตัดลงนะคะ ซึ่งต่างกับตอนนั้นนะคะ ตอนนั้นไม่มีใบขนาดนี้นะคะ ตอนนี้มีใบมากแล้วจนมองไม่เห็นตุ้มตอนเลยนะคะ ก็เลยเราก็เลยชะล่าใจเลยไม่ได้มาดู ออกรากเต็มแล้วก็มีตายไปสองต้น เสียหายไปหลายตุ้มตอนอยู่นะคะ
อันนี้ออกยัง
ออกแล้วออกแล้ว
เนี่ย
เออ
ออกแล้วเป็นบ่
อันข้างบนน่ะ
เนี่ย
เออ แมน
วันนี้ไม่เห็นทั้งนั้น
ใช่ เนี่ยค่ะ แห้งหมดเลยนะคะ อันข้างบนอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มงานจัดการให้ทันการนะคะ เสียดายผลผลิตของเรา ก็เป็นไผ่ปลูกประดับนะคะ เราก็จะทำไว้ประจำสวนไม่ต่ำกว่าร้อยไว้ตลอดนะคะ เป็นไผ่โชลำสีเขียวสวยแล้วก็พุ่มใบที่เขียวสดสวยงามนะคะ การขยายพันธุ์ของเราก็เป็นไปตามขั้นตอนแบบนี้นะคะ ที่เราลงให้ดูเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำงานเก็บผลผลิตตัดกิ่งตอนลงมาชำก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมช่องของเรานะคะ แปลงกล้าพันธุ์ไผ่บุรีรัมย์บีแบมบู ถ้าสนใจไผ่หลายๆสายพันธุ์ลองทักถามกันเข้ามานะคะ